สวัสดีครับ เอฟ ซี มาพบกันในคลิปที่สองของวันที่ หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะ อ่ะ คลิปที่สองก็เป็นเลขเด่น คือเก่า เอฟ ซี อ่ะเป็นเลขเด่น มา เอฟ ซี รับชมอ่ะในมือนี้ อ่ะหมด ทุกสูตรเลยอ่ะ เลขเด่นบนให้ เอฟ ซี ชมไปแบบ จุใจไปเลยวันนี้นะครับเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาก็เป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่ผ่านเข้ามาด้วยกันครับเนาะ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีสูตรนึงด้วยกันครับ แต่ว่างวดที่นำลงงวดแรกรุดงวดนี้รุด แล้วก็กลับมาเดินต่อนี่ครับมาเดินต่องวดนี้แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็นำลงอีกครับเนาะ อ่ะงวด ที่กลับมาเดินต่อก็ได้เก้ากับศูนย์ก็มาที่เลขเก้าครับแต่ก็งวด ที่ผ่านมา ได้เก้ากับศูนย์เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งครับเนาะ ก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราจะฝากคำเตือนอ่ะเอามาเบิ่งว่าเขามาแบบไร เอฟ ซี มาแบบไหนนั่นละ สูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งวันที่ออกสามเก้าสองอ่าเป็นสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ครับ อ่าน้ำลงงวดแรกเขาหลุดนี่ครับที่ได้สี่กับห้าออกเก้า เจ็ดแปดอ่าหลุดงวดนี้งวดน้ำลงจริงอ่าหลุดเลยงวดแรก งวดต่อมาอ่าคำนวณไว้พักงานนี่ครับมาที่ อ่ะเลขเก้านี่ครับได้เก้ากับศูนย์แล้วก็งวดที่ผ่านมาน้ำลงจริงอ่ะ ลงจริง เลขที่ออก แปด เก้า แปด เลขเก้ามาในตำแหน่งเหมือนเดิมหลักสิบเหมือนเดิมครับ งวดนี้จะไป ตำแหน่งไหน จะชนที่ เอฟ ซี ถูกใจหรือไม่ครับเนาะ ตามคาดหรือไม่ครับมาจะมาตามคาดหรือไม่ อันนี้เลย วิธีคำนวณอ่ะสูตรนี้ ข้าวสิใส่ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลัก หน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกแปดคงที่ ครับ หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปดนี่ครับเลขแปด หน่วยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขเก้าครับ เลขเก้าแล้วก็บวกแปดคงที่ แปด บวกเก้าเป็น สิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า วันนี้ได้ ห้าแล้วก็หก เนี่ย จะมาตำแหน่งเดิมหรือไม่นี่ครับ ถ้ามาตำแหน่งตำแหน่งเดิมก็จะเป็นเลขห้าครับตรงนี้ครับถ้าเดินหลักสิบเหมือนเดิมหรือไม่ อ่ะตำแหน่ง หลักสิบบนเท่ากับมี เลขห้าอยู่นี่ครับมีเลขห้าติดอยู่ห้ากับหกติดอยู่นะครับ นี่ มีเลขห้ากับเลขหกติดอยู่ หลักสิบบนของเราเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาเดินต่ออย่างนี้ครับนะก็จะเป็นเลขห้าครับ ตามนี้เลยที่ เป็นการคำนวณไปตามสูตรเป็นแนวทางนะครับ จะเดินต่อไหมแค่นั้นแหละเนี่ย เขามาเบิ่ง สูตรใหม่เฮ็ดที่ สูตรใหม่เพิ่งเดินแปดงวดสถิติอ่ะ สถิติแปดงวด เป็นสูตรสามตัวอ่ะสูตรเด่นบนสามตัว เริ่มตั้งงวดที่ออก สามสองสี่อ่ะ เลขสองมาอ่ะเลขสองมาหลักสิบ งวดแรก งวดต่อมาออก แปดห้าสอง เลขห้า มาหลักสิบ งวดต่อมา ออกแปดหกห้า หกกับห้า หกกับห้า เนี่ยมาทางนี้เลยครับเนาะ งวดต่อมา ออกสามห้าหก เลขหก มาหลักหน่วย งวดต่อมา หก สี่หก เลขหก มาร้อยและหน่วย งวดต่อมาเก้าเจ็ดแปด เลขเจ็ด มาหลักสิบ งวดต่อมาหก เก้าหก เลขเก้ามาหลักสิบ งวดล่าสุดแปดเก้าแปด งวดนี้มาทั้งคู่ ครับมาครบสามตัว ล่าสุดนี่ครับ ว่าถิ่มสิบหน่วยสิครับไม่ทิ้งสิบหน่วยสักงวดนี่ มาหมด ในสามตัวนี้ แต่ล่าสุดมาครบเลยนะ ตามนี้เลย ทาสี แป๊บหนึ่งนะครับ ทาสีนิดหนึ่ง เพื่อความ ชัดเจนและสวยงาม เห็นตำแหน่งการ ออก ของรางวัลนะครับ ครับว่าเขามายังไงนะครับ ตามนี้เลย แป๊บเดียว เอฟ ซี วันนี้จะลงให้ชม เดี๋ยวเลขดับอ่ะรอคลิปต่อไปคลิปที่สาม เอฟ ซี อ่ะตอนนี้ เอาชมเลขเด่นก่อนนะครับ ไม่แน่อาจจะสรุปให้ด้วยในวันนี้นะครับไม่แน่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าทันก็จะทำให้นะครับ ตามนี้เลยที่อ่ะ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่ตำแหน่งบ่บ่หลาย ครับตำแหน่งไม่เยอะ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขแปดเนี่ยเลขแปดนี่ เลขแปด ก็ ร้อยครั้งที่หนึ่งร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ นี่ บวกสองคงที่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้สองสอง บวกสองเป็นสี่ ได้ สี่ ห้า หกอ่ะนี่ สี่ห้าหก จะมาอีกไหมนี่ชอบเดินหลักสิบนี่ เนี่ยมาหลักสิบ สามงวดแล้วนี่ครับ เรามีหลักสิบในนี้นะ ก็ ก็มีทั้งสามตัวเลยสี่ห้าหก อยู่ในหลักสิบ เอาบางสูตร อ่ะ ที่สามอ่ะ คลิปนี้เลขเด่นที่มีอยู่สี่สูตร เอฟ ซี มีอยู่สี่สูตรอ่ะลงให้ชมหมดเลย รวมกันทั้งคลิปแรกก็ น่าจะสิบสูตรพอดีนะครับสิบสูตรพอดีสองคลิป อ่ะลงให้หมดเลย สูตรนี้ก็เดินมา อ่า เจ็ดงวดอ่ะ สูตรสามตัวเหมือนกันว่าสี่ตัวสูตรสี่ตัวเดินมา เจ็ดงวด งวดแรกออกแปดห้าสอง แปดห้าสอง เหมือนกับมาครบเลย เอฟ ซี เนี่ยครับใครจะทำเป็นสูตรมาครบก็ได้นะครับ นี่มาครบเลยห้าสองนี่งวดแรก งวดต่อมา ออกแปดหกห้า หกกับห้ามา ไม่มีเลขหลักร้อยหลักร้อยยังยังไม่มาครับ มาครบอีกแล้วเนี่ย นี่มาครบอีกแล้ว แล้วก็ สามห้าหก ห้ากับหกมาอีกแล้วนี่ มาครบอีกแล้ว เอฟ ซี เหมือนกับว่ามาครบระยะสั้นๆก็ได้นี่ แต่หลักร้อยยังไม่มาครับหลักร้อยยังไม่มี ตามหมดแล้ว งวดต่อมาออกหก สี่หกอ่ะ สี่กับหก ทีนี้หลักร้อยมาแล้วเพราะว่า อ่ะหกมาทั้ง ร้อยและหน่วยนี่ครับมาครบแล้ว งวดต่อมาออก เก้าเจ็ดแปด ทีนี้มาครบแล้วนี่ เก้าเจ็ดแปด มาครบสามตัวเลยนี่ครับ ผมเอามาทำเป็นเลขเด่นที่จริงเอามาทำเป็น มาครบ สองตัวบนก็ได้สี่ตัวนี้นะครับ งวดต่อมาออกหก เก้าหก นี่ครับ หกเก้าหกก็มาครบอีกแล้วนี่ เนี่ยเพราะว่าเลขหลักร้อยกับหลักหน่วยตัวเดียวกันอีกแล้ว เนี่ยเลขเก้าหกเก้าหกมาครบ นี่มาครบ งวดล่าสุดออกแปดเก้าแปดนี่ก็มาครบอีกแล้ว นี่ เอฟ ซี จะทำเป็นสูตรมา จับเป็นมาครบเลยก็ได้นี่ครับมาครบสามตัว นี่มาครบสามตัวเลย สี่งวดแล้วนี่ เอฟ ซี หนึ่งสองสามสี่นี่ มาครบ แต่ ผมเอามาทำเป็นเลขเด่นนี่ครับมาที่จริงเขามาครบสองตัวเลยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดเลยมาครบ สองตัว ตามนี้เลยครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ทาสีเรียบร้อยครับที่นี่ชัดเจนขึ้น มาครบสองตัวอยู่แล้วนี่ครับแถมสาม ตัวอีก นี่ครับ สี่งวดเลยซ้อนๆนี่ครับ อ่าครบสามตัวถ้าใครจะจับเองแบบไม่สน สูตรอื่นหรือยังไงก็แล้วแต่ เอฟ ซี นี่ครับจะจับเป็น สามตัว จับเขา กันเองก็ได้นี่ครับเขาจะมาแบบนี้เลยครับเนาะสี่งวดแล้วนี่ แต่งวดต่อไปเขาจะมาหรือไม่ผมกับว่ารู้คือ คือกันครับเนาะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นอ่ะเรามาเบิ่งวิธีคำนวณกันเลย วิธีคำนวณสูตรนี่เขาจะใส่หลัก อ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยล่างบวกสองคงที่ นี่ครับ หลักหมื่นก็คือเลขสี่อ่ะครับผม หมื่นก็คือเลขสี่ หลักหน่วยล่าง ก็คือเลขเจ็ดนะเลขเจ็ดแล้วก็บวกสองคงที่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม ได้สาม สี่ ห้า หกเนี่ย เขาจะมาครบสามตัวอีกหรือไม่นี่ในสามสี่ห้าหก เอฟ ซี ก็จับเอาครับละถ้าชอบคิดว่าเขาน่าจะมาอีกอย่างนี้ เอฟ ซี ก็จับเข้ากันเอาครับละ ไม่มีใครรู้ใครทราบนี่ ว่ามันจะมาแบบไหนนี่แต่ที่แน่ๆก็คือมาครบ สี่งวดแล้วนี่ครับ แล้วก็มาครบสองตัวด้วย นี่เจ็ดงวดเลยนี่ งวดที่แปดจะมาไหมนี่มามาสองตัวอยู่ในนี้จะมีไหม เอฟ ซี ก็จับเอา ถ้าคิดว่าเขาที่มาจดจดไว้แล้วก็ไปจับเข้ากันเอาครับเนาะแต่ผมเอามาทำเป็นเลขเด่นนี่ทางวันหน้าเขาเดินมาสามตัว วันหน้าผมอาจจะทำเป็นสูตรมาครบสามตัวก็ได้นี่ครับแต่วันนี้ทำเป็นเลขเด่นไปก่อนอ่ะเพราะว่าผมรีบครับเนาะไม่มีเวลาจะไปทำแยก อ่ะหลายคลิปหลายอะไรเยอะแยะครับเนาะ เพราะว่ารีบอ่ะเดี๋ยวผมก็จะหยุดไปอ่ะเกี่ยวข้าวครับเนาะ ผมก็มีภารกิจที่กัน เอฟ ซี อ่ะทางให้ทางหน้าผมก็ยุ่งยากขึ้นกันเขากำลังแก่เลย เอฟ ซี อ่ะกำลัง ผมก็รีบรีบรีบลงคลิปให้ เอฟ ซี กันผมก็ รีบเหมือนกันครับเนาะสำหรับสูตร สุดท้ายอ่ะเด่นบอลสูตรสุดท้าย สูตรที่โตกันระยะการเดินอยู่ที่ หกงวดอ่ะดูสูตรนี้จะเป็นยังไง จะเหมือนสูตรเมื่อกี้นี่ไหมครับเนาะ อ่ะเดินน้อยกว่ากันแค่งวดเดียว อ่ะ เริ่มเดินงวดที่ออกแปดหกห้าอ่าแปดหกห้า อันนี้ก็มาครบเพื่อกัน เอฟ ซี เนี่ย หกห้า มาครบเหมือนกันเลยถ้าเป็นสูตรสี่ตัวครับเนาะนี่ครับ งวดต่อมาออกสามห้าหก อันนี้มาครบอยู่แล้วนี่ครับ สามห้าหก นี่ มันมันหลายตัวมันก็เลยมีโอกาสที่จะมาครบได้นี่ งวดต่อมาออกหกสี่หก อันนี้ก็มาครบอีกแล้ว เอฟ ซี เนี่ย มาครบสามตัวอีกแล้วเนี่ย นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ที่ที่เขามา นี่ครบสามตัวอีกแล้วสูตรนี้ งวดต่อมาออกเก้าเจ็ดแปด เก้า มาหลักร้อย ไม่มีหลักสิบแน่หน่วย งวดต่อมาออก หกเก้าหก นี่มาครบอีกแล้ว ครบสามตัวเลยนี่ งวดต่อมาล่าสุดออกแปดเก้าแปดนี่มาครบอีกแล้ว นี่ แปดเก้าแปด ครบสามตัวเหมือนกัน สองงวดซ้อนๆนี่ครับ ตามนี้เลยพี่ ผมเอามาทำเป็นเป็นเลขเด่นแต่ว่าที่แน่มาหลักร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้ามาหลักร้อยห้างวดแล้วครับ ตามนี้เลย ตอนนี้ผมก็ทาสีเป็นที่เรียบร้อย เก้านี่ครับ ลงถึงงวดแรก ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่เจ็ด นี่ครับเป็นสูตรสี่ตัวแล้ว สูตรสี่ตัวเดินดีครับเว้น เว้นสิบหน่วยแค่งวดนี้งวดเดียวที่ออก เก้าเจ็ดแปดนี้นี่ที่ก่อนหน้านี้ก็มาครบสองตัวแล้วก็มาครบอีก วันนี้จะมาครบอีกไหมหรือยังไงครับเนาะ เอฟซีกับพิจารณาเบิ้งสูตรนี้น่าสนใจอยู่ครับเนาะ มันสิไปตรงกับหลักระหว่างหลักสิบหลักหน่วยของเฮาครับเนาะสูตรมาครบสูตรนี้นี่ครับเหมือนเหมือนจะมาครบเลยนี่ครับ ถ้ามาอีกก็ตรงกัน กับสิบหน่วยของเรา ตามนี้เลย วิธีคำนวณ สูตรนี้ที่ใส่ เลขหมุน ครั้งที่สี่นี่ครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกกันสามครั้งแล้วก็บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกแปดคงที่ อ่ะครับตามนี้เลย ร้อยครั้งที่สี่ก็คือเลขหก หกหกหกนี่ครับบวกกันสามครั้งแล้วก็บวกหลักสิบ ครั้งที่สี่ก็คือเลขเก้า นี่ครับแล้วก็บวกแปดคงที่ ตามนี้เลย หกบวกหกเป็น สิบสองได้สองหก อ่ะหกบวกหกเป็นสิบสองได้สองสองบวกหกเป็นแปด แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้ห้า หก เจ็ด แปด นี่ สวยมากตัวนี้สวยมากผมชอบตัวนี้ถ้าจับมาครบ ตัวนี้สวยมาก เอฟซี ความน่าจะเป็นนะ ระยะสั้นๆแต่ก็ ดูดีมีหลักร้อยด้วยนี่ครับ มีหลักร้อยอยู่ในนี้ถ้ามีหลักร้อยก็ที่ผมชนให้หลักร้อยก็ได้ห้ากับหกนี่ หรือว่า เขาจะมีทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยอะไรอยู่ในนี้แหละนี่เขาเดินมาดีอยู่เขามาเว้นสิบหน่วยแค่งวดนี้งวดเดียวมาที่หลักร้อยอย่างเดียว นี่ ตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งทุกสูตรเก็บที่ นี่ ชุดนี้ก็สวยอ่าเด่นชุดนี้ ตัวที่ชน หลายที่จุดในอ่าชุดนี้ก็คือ ห้ากับหกนี่ ชนห้ากับหกทุกสูตรเลย ทั้งสี่สูตร เอฟ ซี นี่ ห้ากับหกตัวไหนจะมานี่ครับ เด่นไหมห้ากับหก ตามนี้เลย เอฟ ซี สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ ที่ได้มีกำลังแรงใจให้คลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะเนาะ ถามว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเนาะให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ้ง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อ่ะถือว่าเด่นบนชนหลักสิบก็แล้วกันนะครับชนที่ห้ากับหกนี่ครับ ถ้าใครชอบเลขอื่นก็ไม่ว่ากันไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ